สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ พี่น้องบ้านเฮา มาพ้อกับอีสานบ้านป่าหนุ่มนาคนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนครับ งัดหัวมันครับพี่น้อง เอามันนั่นขนมันไปขายครับ มันกับประมาณงานเศษๆนี่แหละครับพี่น้อง กระทายคลิปไว้นำครับสิพาพี่น้องไปเบิง มันที่ปลูกไว้ เดือนแปดปีที่แล้วครับ ปีหกห้าครับ มาขุดเดือนเมษาปีหกหกครับพี่น้อง มันสิหัวใหญ่ส่ำใด พาพี่น้องไปเบิงนำกันครับ คลิปนี้กะสิพากไปนำเด้อครับเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ่ายพี่น้องเบิงบ่ได้พากครับ บ่ได้แบบบ่ได้ถ่ายแบบเรียลไทม์ครับพี่น้อง คลิปนี้สิเป็นคลิปตัดต่อครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ครับพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิง บรรยากาศครับตามฮั้วตามสวนครับ กะสิถ่ายแบบเร็วเนี่ยเด้อครับเด้อพี่น้องกะสิตัดต่อคลิป พยายามให้มันสั้นลงกว่าเก่าครับ มันบ่าวพรปลูกประมาณงานเศษๆนี่แหละครับพี่น้อง พาพี่น้องเลาะชมเบิงครับ ดิน ฟันละมันแล้วครับพี่น้อง ดินแตกเขิบครับ ดินแตกเขิบดีอยู่ครับพี่น้อง มันบ่าวพรปลูกเดือนแปดครับ เดือนแปดปีที่แล้วปีหกห้าครับพี่น้อง ปีนี้ปีหกหกครับ เดือนเมษาครับพี่น้อง กสิลกไปขายครับ มันสำปะหลังเกษตรศาสตร์ครับพี่น้อง มันพันธุ์เกษตรศาสตร์ครับ นี่ครับพี่น้องเด็กแตกเขิบดีครับพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิง แล้วก็สิพาพี่น้องลกเบิงครับพี่น้อง เนี่ยครับ ลกมากองแล้วครับพี่น้อง เบิงหัวมันครับ หัวมันใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ถือว่าโอเคโอเคครับ ใหญ่กว่ามันปีครับ มันปีบ่าวพรปลูกไว้นั่นเดือนสี่ปีที่แล้วปีหกห้าครับ ปลูกแต่เดือนสี่ บ่าวพรขุดขายเดือนสามครับพี่น้อง หัวบ่ใหญ่ครับ อันนี้ยังว่าหัวใหญ่ครับพี่น้อง ขนาดปลูกมันเดือนแปดได้นี่ครับพี่น้อง ตอนบ่าวพรปลูกบ่าวพรหว่านปุ๋ยฮองพื้นครับ สูตรสิบห้าสิบห้าครับพี่น้อง สิบห้าสามโตครับ หว่านฮองพื้นครับพี่น้อง จอกเอานี่สิบ่สู้เราหว่านรองพื้นครับ คันเราจอกเอา หว่านรองพื้นหัวมันสิใหญ่กว่าครับพี่น้อง หว่านรองพื้นแล้วต้นมันขึ้นแล้ว แล้วต้นใดบ่งามเราค่อยไปจอกใส่อีกครับ เบิ่งครับพี่น้องหัวมัน โอ้ย หัวได้การครับพี่น้อง ได้การอดีครับพี่น้อง หัวมัน พาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง อันนี้พ่อบ่าวพรมาซอยครับ มาฟันหัวซอย ฟันหัวแล้วก็สิขนขึ้นล้อครับพี่น้อง แต่บ่าวพรเป็นคนถ่ายครับพี่น้อง ก็สิบ่ได้ถ่ายแบบนิ่งปานใดเด้อครับเด้อ กล้องก็อาจสิสั่นแหน่ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหมดซุผู้ซุคนครับ มาซอยกันสองคนครับมื้อนี้ หากลกง่ายครับพี่น้องมันบ่าวพร เพราะว่าดินแตกเถิกครับ ใช้เหล็กงัด งัดขึ้นแล้วก็แล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง มันสวนนี้บ่าวพรหว่านปุ๋ยรองพื้นเลยครับ ไถพรวนดินแล้ว แล้วก็หว่านปุ๋ยรองพื้น แล้วก็ยกคูครับพี่น้อง แล้วก็ปลูก แล้วก็บ่ได้ไถกลบอีกเลยครับ บ่ได้แหวก บ่ได้ไถกลบเลย คือว่าปลูกแล้วแล้วมัน มันงาม มันเกิดแล้วก็บ่าวพรเสียหญ้าเอา คือว่ามันคุมเอา ต้นใดที่มันบ่งามบ่าวพรก็ไปจอกเอาใส่รอบสองครับพี่น้อง ก็แล้วเลย เฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ก็ปนกันไปครับ หัวใหญ่หัวน้อย แต่ก็หัวดกอยู่ครับพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ฉีดยาหยังเลยครับ บ่ได้ฉีด อั่น บ่ได้พ่นเร่งหัวมันดกอิหยังเลยครับพี่น้อง ใส่แต่ปุ๋ย อั่น สูตรสิบห้าครับพี่น้อง สิบห้า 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 สูตรเสมอครับ แล้วก็มันขึ้นแล้วต้นใดที่มันบ่งามก็หยอดปุ๋ยยูเรียใส่นำครับพี่น้อง จอกปุ๋ยยูเรียใส่ต้นใดที่มันบ่ขึ้น ดินนี่ก็เป็นดินเก่าครับพี่น้อง บ่ได้แม่นดินใหม่ครับ ดินปลูกนั่นปลูกนี่ใส่ครับพี่น้อง ซับกันไปครับพี่น้อง เหน็บหมากสาลีใส่นำครับพี่น้อง บางปีก็เหน็บมันใส่ บางปีก็เหน็บหมากสาลีใส่ เบิ่งครับพี่น้อง อาจสิดนแหน่เด้อครับเด้อ คลิปนี้ พยายามให้พี่น้องเบิ่ง เต็มล้อแล้วครับพี่น้อง ก็สิแก่ไปขาย อันนี้แวะบ้านครับ บ่าวพรแวะกินน้ำอยู่บ้าน ก็สิขนไปขายครับพี่น้อง เพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลครับ มันก็ประมาณโลหนึ่งก็ฮอดแล้วครับพี่น้อง มันใกล้ๆครับ ค่อยๆแก่ไป ล้อนี่ก็ตก